น้ำแข็งเกาะติดหน้ารถอีกแล้ววันนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ เอามานี่มาเอามาทางนี้ เอามาทางนี้มาทางนี้โอเคก่อนที่เราจะไปส่งลูกที่โรงเรียน หน่อยๆวันนี้น้ำแข็ง
Oh.
อ่าไปขึ้นรถได้พอแล้วค่ะ พอแล้วพอแล้ว
Wait.
เราก็มาขูดน้ำแข็งออกจากหน้ารถ ก่อนที่เราจะไปส่งลูกค่ะ อากาศหนาวมากเพื่อนๆค่ะสวัสดีค่ะ หนาวมากมาอยู่ที่อ่าสวนสาธารณะมารอส่งลูกสาวเข้าโรงเรียนนะคะแม่ก็มาเก็บภาพให้เพื่อนๆได้ชมกันนี่อากาศหนาวมากก็คือ น้ำแข็งเกาะติดหน้ารถเลยนะคะมีข่าวออกมาทางกรมอุตุบอกว่าจะหนาวที่สุดในรอบปีนะคะเป็นวันที่หนาวที่สุดในรอบปีเตือนภัยออกมาให้ประชาชนได้แบบว่า ได้ป้องกันเนาะได้ป้องกันกันได้แบบเวลาจะออกจากบ้านก็ใส่เสื้อผ้าหนาๆป้องกันกันไปค่ะเพื่อนๆค่ะเพราะว่าเราก็อยู่กันมาแล้วเราก็ต้องปรับ ปรับตัวให้เข้ากับสภาพ อากาศที่เราได้พบเจอในแต่ละวันนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ก่อนที่จะไปทำงานแม่สมศรีก็มารอส่งสาวน้อยนะคะอากาศเปลี่ยนแปลงทุกวันเลยเดี๋ยวแม่ก็ป่วยเดี๋ยวลูกก็ป่วย วนเวียนกันอยู่แบบนี้นะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวจะขออนุญาตไปส่งสาวน้อยที่โรงเรียนก่อนเดี๋ยวค่อยมานั่งคุยกันค่ะ ที่เก่าเวลาเดิม มาถึงที่ทำงานเรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่เข้าไปนะคะเพื่อนๆค่ะเพราะว่า มาก่อนเวลาสิบห้านาทีเนาะนี่มาให้เพื่อนๆดูบรรยากาศ ก็คือแบบบรรยากาศดีมากมีแสงแดดแต่ว่าหนาวมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะศูนย์องศานะคะ ดีที่ยังไม่ติดลบ ที่เก่าที่เดิมเวลาเดิมมาถึงที่ทำงานก่อนสิบห้านาทีก็มาเล่าสู่กันฟังค่ะเพื่อนๆค่ะ กรมอุตุเตือนภัยออกมาว่าจะเป็นพรุ่งนี้จะเป็นวันที่หนาวที่สุดในรอบปีนะคะเตือนภัยให้ประชาชนได้ระมัดระวังและดูแลสุขภาพ ก็คือเตรียมความพร้อมนะคะเพื่อนๆค่ะ มีฮีเตอร์ก็เปิดฮีเตอร์ มีเตาผิงในบ้านก็ก่อเตาผิงเนาะเพื่อนๆค่ะแต่ว่า เมืองที่แม่สมศรีอยู่ก็คือจะเป็นเมือง เหนือตอนใต้ก็จะไม่ได้หนาวมากเหมือนที่อยู่เหนือตอนบนนะคะเพื่อนๆค่ะเหนือตอนบนทางสกอตแลนด์ก็คือ จะหนาวมากได้รับผลกระทบมากเพราะว่ามีลมหนาวเข้ามา ลมไม่พอ หิมะและก็หนาวที่สุดในรอบปีค่ะกรมอุตุเตือนมาเราเป็นประชาชนอ่าตาดำๆเราก็ อยู่ให้ได้อยู่ให้เป็นนี่แหละค่ะ ชีวิตในต่างแดนสู้กันไปเนาะก่อนที่จะมาเข้างานในวันนี้อ่าช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาแม่ป่วย พอแม่หาย พอแม่ทุเลาขึ้นมาหน่อย ลูกก็ป่วยนะคะ สาวน้อยก็งองแงไม่อยากไปโรงเรียนเนาะเมื่อเช้า เพราะว่าเมื่อคืนนางอาการไม่ค่อยดี แม่ก็ให้ยาไปสองครั้ง พอตื่นเช้ามานางก็ไม่อยากไปโรงเรียน อ่าแม่ก็วัดอุณหภูมิไข้ให้ได้มา สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด เนาะหน่อยๆ ก็ให้ยากันไปเมื่อเช้า ก็เปลี่ยนชุดไปโรงเรียนเตรียมตัวไปโรงเรียนนางก็งองแงนิดนึง ก่อนที่จะเข้าโรงเรียน อ่าก็จะมีอาจารย์ใหญ่นะคะครูใหญ่เนาะ อ่า ก็จะมายืนรอรับผู้ปกครองมายืนต้อนรับผู้ปกครองทุกเช้าที่หน้าโรงเรียนเราก็ไปบอกอาอาจารย์ใหญ่ไว้นะคะว่าเออลูกฉันอาการไม่ค่อยดีนะเมื่อคืน แต่ว่าฉันก็ไม่อยากให้เขาขาดโรงเรียน แต่ว่าช่วงเช้าก่อนที่จะมาโรงเรียนฉันได้ให้ยา ฉันได้ให้ยาเขากินแล้วอ่าอาจารย์ใหญ่ก็บอกว่าดีแล้วอ่าเขาก็จะดูแลเป็นพิเศษถ้าช่วงกลางวันอ่าลูกไม่ไหวจริงๆ หรือว่ามีอาการไม่ไหวจริงๆ เขาก็จะโทรหาผู้ปกครองให้ไปรับนะคะเพื่อนๆค่ะเขาก็บอกว่าดีแล้วแหละอ่าอยู่บ้านก็ไม่ได้ทำอะไรอ่าเขาก็ให้กำลังใจลูกสาวน้องซันล่าเนาะว่าดีแล้วแหละอยู่บ้านก็ไม่ได้ทำอะไรมีแต่แบบนอนดูทีวีเล่นโทรศัพท์ไปอยู่มาโรงเรียนถ้าอ่าถ้าอยู่ไม่ไหวจริงๆ ถ้าอยู่ไม่ไหวจริงๆ เดี๋ยวฉันจะโทรหาแม่โทรหาพ่อ ให้พ่อหรือแม่มารับในช่วงบ่ายอะไรประมาณนี้นะ คุณครูเขาก็พูดดีนะคะเพื่อนๆค่ะอ่าเพราะว่าที่นี่ถ้าเราไม่ ถ้าเราไม่เป็นตายร้ายดีจริงๆ เขาไม่ให้ขาดโรงเรียนนะคะเพื่อนๆค่ะเพราะว่าการเรียนมาที่หนึ่งสำคัญมาก อยู่ๆเราจะให้ลูกขาดโรงเรียนไปนั่นไปนี่โดยไม่มีเหตุผลไม่ได้นะคะ เพราะว่าที่นี่เขาจะปรับเรานะคะ เขาปรับเราเยอะเยอะด้วยนะคะ ถ้าเขาแบบว่ารู้ว่าเราให้ลูกขาดโรงเรียนโดยที่ไม่มีเหตุผลอันมากพอ โดยที่ไม่มีเหตุผลอ่าสำคัญพอนะคะเพื่อนๆค่ะถึงว่าลูกจะเจ็บป่วยยังไง แต่ว่าลูกยังพอไปโรงเรียนได้อยู่ ก็ให้ไปค่ะ แม่สมศรีก็ไปส่งถึงหน้าโรงเรียนไปบอกอาจารย์ใหญ่ไว้เลย ไปบอกครูใหญ่ไว้เรียบร้อยแล้วอ่าเขาจะได้ดูแลลูกเราเป็นพิเศษ ถ้าลูกเราไม่ไหวจริงๆ งอแงหรือว่าอ่าตัวร้อนปวดหัวขึ้นมา เราได้ไปบอกครูใหญ่ไว้แล้ว ที่นี่ก็เป็นธรรมเนียมอย่างนี้ค่ะ เราก็จะเอายาไปด้วยก็ได้ ถ้าเราอ่า อ่า ลูกเราไม่ไหวเขาก็จะให้ยารอดูอาการ ถ้าไม่ไหวจริงๆเขาก็จะส่งลูกเรากลับบ้านเนาะก็มาเล่าสู่กันฟังนี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะแม่สมศรีก็มา นั่งรอที่จะไปเข้างานค่ะ สู้กันไปเนาะชีวิตค่ะเพื่อนๆค่ะ หนาวก็หนาวป่วยก็ป่วย แม่ก็ยังไม่ได้หายดีนะคะเพื่อนๆค่ะก็ดูแลกันไปค่ะนี่แหละค่ะ ไม่มีอะไรที่ว่าเราจะทำไม่ได้ ไม่มีอะไรที่จะ เกินกำลังของเรานะคะ สู้กันไปนะคะเพื่อนๆค่ะมาด้วยคลิปสั้นๆ มาเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านสู้นะคะเพื่อนๆค่ะแม่สมศรีก็จะขออนุญาตเข้างานแล้ว แล้วเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีนะคะ แล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ